น้อง
พี่ที่รัก
เอาละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนได้ตามดูกันนะคะจาก EP ที่ 1 หรือ EP ที่ 2 ทุกคนจะได้รู้ว่าตอนนี้เราคะแนนเสมอกันทั้ง 3 คนเลยนะคะซึ่ง EP นี้เราก็จะได้มารู้กันว่าใครกันแน่ ที่จะเป็นผู้ชนะอันแท้จริง โดยคอนเทนต์วันนี้เราจะกรอกน้ำกันนะคะเขาเรียกว่าการกรอกน้ำเป็นอีกหนึ่ง skill นะที่ต้องมี
กำลัง
ทุกบัน
สมาธิความเคยชิน
ขอบอกขอออกตัวแรงๆเลยนะปะ
ว่า
หน้าที่เนี่ยผมอะได้รับมอบหมายมาตั้งแต่สมัยตอนยังเป็นเด็ก กรอกน้ำเนี่ยเป็นงานที่ ผมมาเก่งที่สุดในชีวิตแล้ว
แต่ขอเมาส์ค่ะแทบจะไม่กินน้ำเพราะพี่ไม่ค่อยได้กรอก คือถ้าเอาจริงปะ
<laughs> คือได้รับมอบหมายแต่ไม่ทำ
ใช่ถ้าหมาม้าอยู่ตรงเนี้ยม้าขึ้นเลยเรื่องเนี้ยคือทุกครั้งที่แบบรอเหมือนรอคอยเหมือนอยู่ทะเลทรายอะที่รอน้ำที่แบบเมื่อไหร่เขาจะกรอกน้ำคือฉันหิวน้ำมาก
จะขอเท่ๆสัก EP ไม่ได้เลยเหรอวะ
<laughs> เมาหน่อยเมาพี่ชาย
มันต้องโดนตลอด
กติกาใน EP นี้นะคะเราจะเอาน้ำที่มีในขวดใหญ่นี้นะคะกรอกเข้าไปในขวดน้ำทั้ง4ขวดนี้
เราจะมี2อย่างที่เราจะวัดผลการอย่างแรกคือความเร็วใครทำได้เร็วที่สุดถ้าเกิดเร็วที่สุดใน3คนจะได้ทั้งหมด2คะแนนใครอันดับ2ก็ได้1คะแนนอันดับ3ได้0คะแนนอันนี้คือเรื่องความเร็วส่วนอย่างที่2คือใครใช้ปริมาณน้ำได้แบบว่าคุ้มค่าคือไม่หกเละเทะที่สุดได้2คะแนน1คะแนน0คะแนนเรียงลงไปเช่นกัน
โอ้น้อยออกคนแรกออกคนแรกนะออกคน
ตอนแรก
แรก อีกแล้วว่า
ใช่พี่มันได้ที่หนึ่งตลอดอะแล้วรอบต่อไปเขาก็แพ้เขารู้อยู่แล้วใครแพ้ได้ที่สองอะ
ใครแพ้ได้สอง
เรามีชนะที่สอง
เขาต้องทำให้ได้
มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าดูนะครับว่าพี่เอิร์ธจะใช้เวลากี่นาทีในการกรอก 3 2 1 ไป
ที่นั่งดู โอเค ไป
เริ่มแล้ว
เอามา
โอ้โห
ไม่เอาจริงเมื่อกี้ฝาขวดน้ำหกอุ้ยเอาจริงพี่เอิร์ธเป็นคนไม่หกเลยนะ มีหกบ้างปะอุ้ยเร็วมากเร็วแล้ว
โห โห โอ้โอ้โอ้ my god
ล้นอุ้ยต้องปิดฝาด้วยเหรออุ้ยปิดฝาด้วยว่ะ
โอ้พี่เอิร์ธเกินไปอ่ะจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีหกนิดนึงนะโอ้ยมีหกไหลอยู่นะเขาถือดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ เอาละเอาละเอาละ
ไม่ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งชมยิ่งโลก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอิร์ธเก่งนะเว้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยระดับเทพนะในการกรอกน้ำไม่จะบอกว่าคือพี่เอิร์ธเป็นสายกินน้ำคือจะไม่กรอกเทพได้ยังไงใช่ไหมที่รัก
กรอก
ที่รักตอบเขาหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย เรามาบัฟเขาเราอย่าไปชมเขา
เอาเหรอไม่บางทียิ่งชมยิ่งแบบเหลิงละเริง
อ๋อ เฮ้ยอันนี้คือพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะคือเกิด
อึ้งปะอึ้งกับ skill
อันนี้กรอกมาตั้งแต่เด็กยังไม่เคยกรอกได้ไวขนาด
กรอกมา หูเก่งว่ะหูไม่ไหวว่ะเอาตรงไม่ตรงตรง ไม่ตรงไม่ เขา
ไม่ก็
มีความมุ่งมั่นสูงนะพี่เอิร์ธอะ
ที่สุดเลยอ่ะ
โหยังไงยังไงโอ้ยมีกระชอกที่รักตอบอะไรเขาหน่อยดีเฮ้ยพี่เอิร์ธเฮ้ยพี่เอิร์ธเฮ้ยพี่เอิร์ธ
ไม่พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยดีดีดีวู้ฮู้
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
ใจเย็น เฮ้ยยังไปต่อ
ยังไง
8 วิ
เอาจริงปังเหมือนกันนะ
เฮ้ยเขียนดิเขียนดิอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คือหน้าตาผมตอนนี้ไร้ความมั่นใจมากๆ
คืองีดอะ พร้อมไหมคะ เอาแล้วนะ3 2 1ไป
เฮ้ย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 หล่นไหมเนี่ยหล่นไหมเนี่ยเฮ้ยมุ่งมั่นหน้ามุ่งมั่น
น่ามุ่งมั่น
เฮ้ยคุณลองดูหน้ามันเดี๋ยวโคตรมุ่งมั่นเลย
ยังไงยังไง ไม่คือนางมีสมาธินะ
อ๋อเขาต้องใช้สมาธิเอ้าเหรอเกมอย่างนี้ใช้สมาธิเหรอจริงปะเนี่ย
ใช่ <laughs> หรือไม่ได้ใช้ฝีมือ
อ๋อ
ใช้สมาธิ
คือเหมือนกับว่าทำตัวให้รู้สึกว่า
ใช่
พยายามจะเก่งให้มันไม่หกนะดู ก่อนนี่เขาพยายามไม่หกน้อยที่สุด
ถึงยัง
อันนี้เขาเรียกว่า skill นี้
ยัง อ๋อโอ้ ย
skill นี้เขาเรียกว่าไม่ชัวร์เมื่อกี้
เฮ้ยมันช้ามากอ๋อ
น่าทิ้งขยะ
เขามีทิ้งเปิดไว้เปิดไว้
ทิ้งขยะ
ตอนนี้ก็ผ่าน
เฮ้ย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 ตกปะเนี่ย
เฮ้ยเฮาจะ 40 วิแล้วนะ
เอาแล้ว กะเราดักไม่ถูกเอาแล้ว
ยังไงยังไงอย่าโลกอย่าโลกอย่าลน
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกปะเนี่ยหกปะเนี่ย
ไม่คือ เฮาบอกว่าดีกรีของเฮาอะคือกรอบมาตั้งแต่เด็กใช่เนี่ยแหละคือเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยดี
มีจังหวะนะกระชอก เฮ้ย59แล้วทุกคน59แล้ว1 นาทีแล้ว
ของเขาได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้1 นาทีแล้ว1 นาทีเอาจริงว่าตอนเนี้ยเหมือนน้ำท่วมห้องแล้วอะคือโอ้โหเอาจริงน้ำหยดเต็มพื้นเลยอะ เฮ้ย1 นาที 22แล้วเอาจริงเหมือนพี่เอิร์ธจะชนะเลยอ่ะ
คืออยากให้ดูเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังนะยังจะต้องปิดฝา
เฮ้ยเฮ้ยยังไง ต้องปิดฝา เขายังไม่กดนะเว้ยแต่เขาแพ้ เอาจริงๆว่าพี่ชายเราลงทุนว่าฮาวเป็นบ้าปะเนี่ย
คือแพ้ ning ก็ได้แต่ไม่อยากแพ้พี่เอิร์ธอะ
เฮ้ยเร็วๆ52แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว ทุกคนคะ เฮ้ยทุกคน
กรอกน้ำมาตั้งแต่เด็กอะ มาแพ้คนแบบนี้ได้ยังไง ไม่เหลืออะไรแล้วอะ
เฮ้ยเอาจริงป้าทุกคนคือว่าอ่ะรู้สึกว่าเฮาทุ่มเทมากกับคอนเทนต์กดไลค์กด subscribe เลยนะคะให้กับการเปียกชื้นของพี่ชายเรา
อย่ามาโดนตัว
เขาเรียกว่าเป็น
ไม่ชอบความพ่ายแพ้ ถ้าพ่ายแพ้ขอยอมโดนอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยเฮาเอ้ยแล้วทำไมเอาจริงๆอ่ะทำไมถึงไม่เอาอันเนี้ย ก็เทตัวเองตั้งแต่แรกไปเลยวะก็รู้อยู่แล้วว่าจะแพ้อะเฮา
ไม่มันจะมีวัดด้วยป้าว่าใครเหลือน้ำเยอะ
กูไม่เอาอะไรแล้ว
โอ้โหเขาอยากชนะคุณอ่ะคือยิ่งเห็นเขาเป็นอย่างนี้เขาอยากเอาชัยชนะมาให้พี่ชายอ่ะ
ning ฝากด้วย
ดอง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 เขาจะเอาชัยชนะมาให้เขาเอง
เขาฝาก ning ด้วย
เขาจะทำให้เต็มที่เขาจะไม่ยอมให้พี่ชนะ
ning รู้ใช่ไหมถ้า ning ทำไม่ได้ ning จะทำยังไง
เอาน้ำราดหัว
3 2 1ไป โอเค
เอ้ยคำถามแรกเลยนะ
ครับพี่
คนแพ้นั่งระดับเดียวกับระดับเดียวกันได้เหรอ
จะเอาอะไรอีก อีกนิดนึงจะกระโดดลงไปแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า นี่เขาตั้งใจโอ้โหแล้วดูมือคือเก่งอะแล้วใช้ทั้งตัว
เฮ้ย อันนี้คือน้องผมตั้งใจจะเอาคืนให้ผมมากเลยนะแต่รู้ท่าแล้ว ning อันนี้เตรียมไพ่ผืนรอน้องเลย
อย่าทำให้
เฮ้ยมันต้องสุดขวดนะ ning มันต้องสุดขวดเอาละเอาละ
แรงไม่มี
อย่าทำให้หัวเราะ
แรงไม่มี
อย่างน้อยๆผมต้องได้1 คะแนนทุ่มเทขนาดนี้แล้วอะ เฮ้ยคือยังไง ning เอากระชอกกระชอก กระชอก ning เร็วๆต้องทำให้ได้เอาให้มันสุดขวด
โอเค
เฮ้ยเอาละเอาละเอาละ
แพ้แล้วอีก
เอาละน้องผม เอาจริงนะ เฮ้ยมองไม่เห็นโอ้โห รูขวดน้ำมันเล็กมองไม่เห็นว่าพอกับชัยชนะเลยอ่ะ เน่ เอาจริงๆนะทุกคนนอกจากน้องผมจะไม่มีแรงแล้วสายตาก็ไม่ค่อยดีด้วย
เออว่ะโอ้โห เอาจริงๆนะ
โอ้โห
step การที่น้ำลงมาไม่ได้ต่างอะไรกับการราดหัวเลย
ไม่น่ารีบถูเลยพื้นอะเมื่อกี้ไม่น่ารีบ โอ้ไปละไปละ ไปละ โอ้ขวด
อ่ะ
ที่สองนี่โอ้1 นาที 40 วิ ning ตอนเนี้ยเขาจะบอกแผนการ ning ให้นะ
เออ
ning ไม่ต้องรีบเลยเว้ย ning ไปเอาคะแนนส่วนที่น้ำเต็ม
อ่า
อย่างน้อยๆถ้าน้ำ ning ไม่หมดขวดอะ ning ก็ยังได้อยู่แหละ โอ้โหให้คะแนนความทุ่มเทเลยอะ นี่แหละอย่างที่บอกทำแต่อาหารทำแต่แบบซักผ้าไงน้ำไม่เคยกรอก
ไม่เคยกรอกก็จะเป็นประมาณเนี้ย
ไม่เคยกรอกอย่างเงี้ยแหละดูเอาไว้นะเนี่ยเฮ้ย2
เหนื่อยอ่ะ
นาที 30 วิแล้วเหรอนี่มันยังไม่สุดขวดนะน่ะ
เหนื่อยอ่ะ เย้
ยัง
อีกอันหนึ่งยังไม่เต็ม
อันนี้ยังไม่เต็มนะ โฟกั กัด เอาเตรียมตัว เตรียมตัว ปิดปิดเอาไป
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะครับ3 นาที 10 วิโอ้โหแคปเลย โหชี้
คุณเขาเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
อ่ะชี้หน่อยครับถึงตรงไหนครับ
น้องก็เช็ดโต๊ะส่วนพี่ก็เช็ดพื้นเฮ้ยเอาจริงทำงานกันเป็นทีมเหมือนกันนะเฮ้ยสองคนน่าจะทำหน้าที่ดีแบบได้ดีเลยอ่ะการช่วยกันทำความสะอาดอ่ะ
เขาต่อยเพื่อกันบ้าง
เอาไหม
สักทีเลย
มา
มาดิ
โอ้ขอโทษขอโทษ คนแพ้เขากำลังงงว่าตัวเองจะแพ้ยังไงดี เขาสกอร์เขาเป็นยังไงเขากำลังตัดสินกันอยู่สองคน <coughs> โอเควันนี้เรามาสรุปคะแนนกันดีกว่าว่าใครชนะเมื่อกี้มีสองอย่างเนาะใช่ไหม
เออมีใครฝากทิ้งเบอร์แบบนักฆ่าอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะคืออยากจ้างแล้วอะ
อ่ะโอเค เติมน้ำไวได้กี่คะแนนนะเติมน้ำไวได้2คะแนนเร็วสุดได้2คะแนนคือพี่เอิร์ธ
ได้สองคะแนน
พี่ได้
พี่เอิร์ธได้2คะแนนเมื่อกี้ในคะแนนเกมนะพี่เอิร์ธได้2คะแนน
อ่า
อืม
เขาเยอะกว่านิ้งเขาได้
อันเนี้ยสองนิ้วอันเนี้ยไม่ใช่อะไรนะสู้ๆช่วยกันนับหน่อย สู้ๆ
เขาได้1คะแนนส่วนนิ้งได้0ต่อไปน้ำเหลือปริมาณเยอะสุด
เขาได้อินได้หนึ่งก็เท่ากับว่าเราได้คนละหนึ่งคะแนน
เอ้ยเยอะสุดเอิร์ธก่อน เฮาเอานิ้วกลางกับนิ้วก้อยขึ้นมาให้หน่อยดิติดอ๋อ ใช่
อ๋อ
อ๋อสี่ได้สี่
สี่พี่เอิร์ธเป็น4คะแนนก็เราสองคนวันนี้ได้คนละ 1 พี่เอิร์ธ4งั้นเกมวันนี้พี่เอิร์ธชนะที่1ส่วนเราสองคน
ก็ได้คนละหนึ่ง
พูดดังๆดิพี่เอิร์ธแล้วนะ
เสมอกัน นิ้งเราสองคน
เสมอกันเลย
เสมอกันเราสองคนเสมอกัน แค่นั้นแหละ
สรุปเท่ากับว่า EP นี้สกอร์ของพี่เอิร์ธขึ้นมาจากสกอร์เก่า
สองสกอร์เก่าเอิร์ธได้สองวันนี้เอิร์ธชนะเอิร์ธก็ต้องได้อีกสองเป็นสี่คะแนน
ของเรา
พอแล้วลงไป
อ๋อ โอเค
ของเขา3
ของเขารอบที่แล้ว2
บวกสกอร์วันนี้
บวกรอบนี้ก็เป็น3
ของเขาเท่าเฮา3เท่ากับว่าสกอร์ใหม่ของเราใน EP นี้คือ ning ได้3เฮาได้3พี่เอิร์ธได้
3
สี่คะแนน
อย่าลืมนะคะทิ้งเบอร์นักข่าวไว้เราจะไปจ้าง
กด Subscribe กดแชร์ใครชอบก็ติดตามกันด้วยเพราะเราจะแข่งขันกันไปอีกเยอะๆเลย
ก็อย่าลืมนะคะถ้าใครอยากให้เรา challenge แข่งอะไรกันอีกคอมเมนต์มาได้หรือว่า ใครมีบทลงโทษอะไรที่ใน EP 10 ที่เราจะต้องทำกันก็คอมเมนต์กันมาเลยไปแล้วบ๊ายบาย
สี่คะแนน ไปไหนกันนะไม่ลาเหรอ
ลงมาข้างล่างนะเจอกันครับ
อ๋ออ๋อ